หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ เป็นพระอรหันตสาวกอีกองค์หนึ่ง ในยุคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีประจักษ์พยานให้สาธุชนสิ้นความคลางแคลงสงสัย คือหลังจากละสังขารเข้าสู่พระนิพพานแล้ว อัฐิของท่านแปรสภาพเป็นพระธาตุ เหตุแห่งการละสังขารของหลวงปู่มาจากคราวที่ท่านเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีเข้าสู่เมืองหลวง เครื่องบินลำที่ท่านโดยสารมาด้วย เกิดขัดข้อง ตกสู่ทุ่งนาในเขตจังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ครั้งนั้นมีผู้คนบางหมู่เหล่าเกิดความสงสัยว่า เหตุไฉนพระอริยเจ้าจึงประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ท่านไม่มีญาณหยั่งรู้อนาคตหรอกหรือ วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา ในทำนองลบหลู่ผู้ทรงคุณวิเศษชั้นสูงสุดในพระศาสนาคำไขปริศนาของเรื่องนี้มีปรากฏอยู่ในตอนต้นของคำนำแล้ว ธรรมประวัติของหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ แห่งวัดภูทอก หรือวัดเจติยาคีรีวิหาร พระธุดงค์กรรมฐานในสายองค์บรมอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งพุทธศาสนิกชนหมู่เหล่าเชื่อมั่นแน่นแฟ้นสนิทใจว่า หลวงปู่จวนเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดเท่าที่มีอยู่ในพระศาสนา ธรรมประวัติหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ พระอริยเจ้าสายพระป่าธุดงค์ชาติภูมิของหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ ท่านเกิดวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2462 ตรงกับแรม 7 ค่ำเดือน 8 ปีวอก ณ บ้านเหล่ามันแก้ว หมู่ที่ 2 ตำบลดงมะยาง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนที่ 6 ในจำนวนพี่น้องที่มีด้วยกันทั้งหมด 7 คน โยมบิดา ชื่อนายสา นรมาศ โยมมารดา ชื่อนางแหวะ นรมาศ นามสกุลเดิมวงจันทร์ ในวัยเยาว์ ท่านได้รับการศึกษา ที่โรงเรียนบ้านโคกกลาง ตำบลดงมะยาง อำเภออำนาจเจริญ จากนั้นไปต่อชั้นมัธยมศึกษาในโรงเรียนประจำจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นเด็กสติปัญญาสูงส่งยอดเยี่ยมไม่มีใครเทียบติด สอบไล่ได้ที่หนึ่งทุกปี ไม่เคยเสื่อมถอยลงไปได้ที่สองแม้แต่หนเดียว จะเรียกว่าเด็กอัจฉริยะก็ไม่ผิดความจริง ครูบาอาจารย์เชื่อถือในสติปัญญา ถึงขนาดให้ช่วยอบรมสอนสั่งเพื่อนในชั้นเรียนแทนครูอยู่บ่อยครั้ง อายุครบ 18 ปีเต็ม เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งสมัยโน้นถือว่าเป็นผู้มีความรู้สูงพอสมควร สมัครเข้าก็ง่าย ท่านจึงสมัครเข้าทำงานในกรมทางหลวงแผ่นดินอยู่นานถึง 4 ปี ครั้นอายุ 21 ปีบริ ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดเจริญจิต บ้านโคกกลาง ตำบลดงมะยาง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อบุบเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาแจ้งเป็นอาจารย์คู่สวด มีฉายาในทางธรรมว่า กัลยาณธรรมโม บวชหนแรกนาน1 พรรษา สอบไล่ได้นักธรรมตรี แล้วก็ลาสิกขาบทออกมาเป็นฆราวาสตามเดิม เหตุที่สึกไม่ใช่เป็นเพราะโลกีวิสัยเรียกร้องจนทนไม่ไหว แท้ที่จริงท่านประสงค์จะอุปสมบทใหม่ เป็นภิกษุสงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธนิกาย เนื่องจากกิตติศัพท์ของพระป่าธุดงค์กรรมฐานฝ่ายธรรมยุทธเป็นที่กล่าวขวัญกันทั่วไปในยุคสมัยนั้นว่า จะปฏิบัติเคร่งครัดในศีลาจารวัตร มีปฏิปทาน่าเคารพเลื่อมใส ภายใต้การนำขององค์บรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระป่าธุดงค์ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเสรณคม ของเอกอัครศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่น คือหลวงปู่สิงห์ขันยาคโม รู้สึกว่าเป็นหนังสืออันทรงคุณค่าอย่างยิ่ง เนื้อความในหนังสือไตรสรณคม แนะวิธีไหว้พระสวดมนต์ทำวัดแบบย่อๆพอเข้าใจ ต่อด้วยการแผ่เมตตาและบริกรรมภาวนา ตามแนวทางของหลวงปู่มั่น คือ พุทลมเข้า โธลมออก ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ เท่ากับเอ่ยถึงพระนามขององค์พระบรมศาสดา ต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ไม่ขาดสาย จะบังเกิดเป็นพลังอำนาจลึกลับทำให้จิตสงบเข้าถึงสมาธิได้โดยง่าย ระหว่างบวชเป็นภิกษุฝ่ายมหานิกาย เคยทดลองปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตามวิธีที่แสดงไว้ในหนังสือไตรสรณคม เห็นผลเป็นมหัศจรรย์ ขณะนั่งสมาธิเจริญภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ทำให้จิตสงบสงัดจากความฟุ้งซ่าน เกิดโอภาสแสงสว่างขึ้นในองค์สมาธิ บางครั้งรู้สึกซาบซ่านปิติสุข ถึงขั้นไม่มีสุขใดเทียมเท่า บางขณะรู้สึกเหมือนร่างกายเบาเป็นใบไม้แห้งที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทุกเมื่อ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นไม่รู้ แต่ไม่ตื่นเต้นหวั่นไหว ยังคงอยากรู้อาการของจิตให้ถึงที่สุด จึงบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธไม่เว้นว่าง อยู่ตามลำพังเมื่อใดเป็นต้องแสวงหาที่สงัดวิเวก นั่งสมาธิเจริญสมณธรรมอยู่เสมอ การปฏิบัติเองยังเห็นผลน่าอัศจรรย์ใจถึงเพียงนี้ พิจารณาดูแล้ว ถ้าได้เรียนรู้จากผู้ลิขิตตำราโดยตรง จะบังเกิดผลยิ่งขึ้นสักเพียงไหน วิธีที่คิดว่าเหมาะสมในตอนนั้นได้แก่ สิกขาลาเพศกลับไปเป็นฆราวาสดังเดิม เพื่อหาโอกาสอุปสมบทบวชใหม่ เป็นภิกษุฝ่ายธรรมยุต สายพระป่าธุดงค์กรรมฐานอันมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นจอมทัพธรรม ครั้นสึกออกมาจริง ไม่ทันจะได้พิสูจน์ให้รู้แจ้งเห็นจริงเกี่ยวกับมรรคผลนิพพานในพระศาสนา ก็มีเหตุผลให้ต้องประกอบสัมมาอาชีพเสียก่อน เนื่องจากทางโลกเป็นเรื่องของการดิ้นรนทำมาหากิน จึงซื้อจักรเย็บผ้ามาประกอบอาชีพรับจ้างตัดเสื้อผ้า เพราะแต่เดิม มีฝีไม้ลายมือทางนี้อยู่ไม่ใช่น้อย อาศัยความเป็นคนละเอียดรอบคอบพิถีพิถัน ใครจ้างวานให้ตัดเย็บ ก็พึงพอใจในฝีมืออันประณีต และรวดเร็วฉับไว นัดวันไหนได้วันนั้น ชาวบ้านร้านตลาดที่นำผ้ามาให้ตัดเย็บ นับวันมีแต่เพิ่มมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาไม่รู้จักขัดสนจนยาก เมื่อตรากตรำกรำงานหนักเกินกำลัง ลูกค้าทุกราย ชอบใจ แวะเวียนมาไม่ขาดสายก็จริง แต่สุขภาพเริ่มทรุดโทรมอ่อนล้าอิดโรยลงทุกเวลานาที ในที่สุด โรคาพยาธิก็เบียดเบียนบีทา ทำเอาล้มหมอนนอนเสื่อ อาการของโรคมีแต่ทรงกับทรุด กินยาขนาดใดก็ไม่กระเตื้องดีขึ้น ยังความวิตกกังวลใจให้แก่บุพการี และญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ สมัยเป็นฆราวาส ก็ปริวิตกในสุขภาพร่างกายตนเอง หวั่นเกรงว่า ถ้าอาการทรุดลงเรื่อยๆ อาจไม่รอดแน่ ฉะนั้นก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ท่านได้ตั้งสัตยาธิษฐานขึ้นว่า ถ้าแม้นว่าบุญกุศลจากชาติปางก่อนยังพอมีอยู่ ขอจงเกื้อหนุนให้ข้าพเจ้าหายฟื้นคืนดีด้วยเถิด ข้าพเจ้า จะอุปสมบทอยู่ในร่มกาสาวพัก โดยไม่สิกขาลาเพศย้อนกลับมาเป็นฆราวาสอีก ตั้งปณิธานเด็ดเดี่ยวจริงจัง แล้วรู้สึกเบากายเบาจิต บังเกิดความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่า อย่างไรเสียป่วยหนักหนนี้คงไม่ถึงกับเสียชีวิตแน่ เพราะการบวชเป็นพระภิกษุมีอานิสงส์ใหญ่ถึงขั้นมหาอานิสงส์ เพราะอันใดที่ติดตามมาบั่นทอนจะเบาบางลง หรืออันตรธานไปได้เองอย่างลึกลับ แต่ต้องหมายความว่า ตั้งใจบวชเรียนเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ใช่บวชเข้าวัดไปนั่งนั่งนอนนอน ถือว่าห่มผ้าเหลืองแล้วก็แล้วกัน จิตใจก็ยังฝักใฝ่เรื่องโลกีวิสัยทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าบวชอย่างหลังนี้เปลืองข้าวสุกของญาติโยม บ่อนทำลายศรัทธาในพระศาสนาเสียเปล่า หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ สมัยเป็นฆราวาส มีเจตนาอย่างแรงกล้า ที่จะบวชเป็นพระป่าธุดงค์กรรมฐานฝ่ายธรรมยุต กายยังไม่ทันบวชแต่ใจได้บวชก่อนแล้ว จู่ๆเกิดอัศจรรย์ หลังจากทำท่าเหมือนจะตายแหล่ กลายเป็นทุเลาจากโรคาพยาธิไปทีละน้อย ทั้งๆที่โอสถก็ไร้สรรพคุณเช่นเดิม เคยเบื่ออาหารก็กลับมาเจริญอาหาร เรี่ยวแรงเริ่มฟื้นฟูดีวันดีคืน ในที่สุดก็สดชื่นกระปี้กระเป๋าหายเป็นปกติ เมื่อแข็งแรงกระฉับกระเฉงเช่นตอนก่อนล้มป่วย ท่านไม่รีรอชักช้า ออกสืบหาสำนักปฏิบัติธรรมสายพระป่าธุดงค์กรรมฐานทันที ไม่ช้าไม่นานก็รู้ว่าที่อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีณสำนักวัดสำราญวิเวก มีครูบาอาจารย์สอนสั่งทางสมถกรรมฐานและวิปัสสนา ปฏิปทาน่าเคารพเลื่อมใส ถือเคร่งในศีราจารวัตร พระสงฆ์องค์เณรพากันมาเรียนรู้ในทางธรรมกับพระอาจารย์รูปนั้นเป็นจำนวนมาก ท่านจึงเดินทางไปกราบนมัสการ พระอาจารย์ผู้เป็นสมภารเจ้าอาวาสวัดสำราญวิเวก เรียนถามเรื่องการอุปสมบทบวชทางฝ่ายธรรมยุต และขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ขึ้นกรรมฐานกับท่านสมภาร พระอาจารย์ก็อนุโลมไม่ขัดข้อง ทั้งเรื่องบวชและศึกษาธรรมกรรมฐาน แต่จะบวชเรียนโดยพละการในทันทีหาได้ไม่ ต้องได้รับฉันทานุมัติจากบิดามารดาเสียก่อน ถึงจะถูกร่องรอยตามหลักเกณฑ์ในพระศาสนา หลวงปู่สมัยเป็นฆราวาส ก็รับปากจะทำดังที่พระอาจารย์กำหนดให้ เริ่มซ้อมท่องขนานนาค เรียนรู้กฎเกณฑ์การบวชทางฝ่ายธรรมยุตนิกายอยู่หลายวัน ครั้นท่องขนานนาคคล่องแคล่วชำนาญดีแล้ว ท่านสมภารเจ้าอาวาสวัดสำราญวิเวก จึงกำหนดวันอุปสมบทบวช แต่ข้อสำคัญต้องได้รับอนุญาตจากบุพการีทั้งสองท่าน ถ้าตกลงกันสำเร็จเรียบร้อย ให้จัดเครื่องอัฐบริขารที่ใช้ในการบวช มาให้พระอาจารย์ตรวจดูเสียก่อน เรื่องอัฐบริขารจัดซื้อมาได้ไม่มีปัญหา แต่นำไปเก็บซุกซ่อนในป่าห่างจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโลเมตร ด้วยเกรงว่าบิดามารดาและญาติพี่น้อง จะขัดขวางไม่ให้บวชเป็นคำรบสอง ครั้นกลับเข้าสู่หมู่บ้าน จึงเป่าร้องชุมนุมหมู่ญาติโกโหติกาทั้งปวง ให้เขาเหล่านั้นมาประชุมกันที่บ้าน เพื่อแจ้งให้รู้ทั่วกันว่า ตนจะอุปสมบทบวชเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในวันพรุ่งนี้ ใครคิดเห็นประการใดให้ว่ามาได้เลย ผู้ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการบวชได้แก่มารดาคือนางแหวะนรมาศ โดยบอกว่าขณะนี้ พูดจาตกลงกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ กับกำนันเนา ซึ่งชาวบ้านร้านตลาดทั้งตำบลเคารพนับถือมาก ฐานะของกำนันก็จัดว่ามั่งคั่งรุ่มรวย บุตรีที่ชื่อว่านางสาวทา นับเป็นสาวสครานโฉมประจำตำบล ถ้าแต่งงานอยู่กินกับนางสาวทา ใช่แต่จะอยู่ดีมีสุขเฉพาะลูก แม้แต่ตัวแม่เองก็พลอยมีหน้ามีตาไปด้วย หลวงปู่จวนสมัยเป็นฆราวาส ปฏิเสธอย่างสิ้นเยื่อใย ว่าตนไม่ต้องการแต่งงาน นางสาวทาจะสวยแค่ไหนก็ไม่เอาเป็นเมียเพราะเหม็นขี้มัน มารดาได้ฟังอย่างนั้น ถึงกับตกตะลึงกล่าวทัดทานขึ้นว่า เคยเจอเขาตอนเข้าส้วมหรือถึงพูดออกมาแบบนั้น ท่านบอกว่าไม่เจอก็รู้ว่าเหม็น เพราะมนุษย์ทั้งโลกขี้เหม็นด้วยกันทั้งสิ้น ฉันไม่อยากกินอยู่หลับนอนกับมนุษย์ขี้เหม็น มีความปรารถนาอย่างเดียวคือบวชถือศีลพรหมจรรย์ ไม่ข้องแวะกับเพศตรงข้ามตลอดชาติ มารดาเสียใจที่ลูกชายพูดจาดูหมิ่นเพศหญิง สงสัยลูกเพิ่งฟื้นจากป่วยไข้ จึงมองโลกในแง่ร้ายเกลียดชังเพศตรงข้าม หลวงปู่สมัยเป็นฆราวาส มีวาสนาในทางธรรม เคยปฏิบัติจิตมาระยะหนึ่ง โดยไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำก็จริง แต่เล็งเห็นคุณค่าของแนวทางการเจริญสมณธรรมอย่างยิ่ง พยายามอธิบายให้มารดาทราบว่าที่กล่าวอย่างนั้นไม่ใช่ดูถูกดูหมิ่นเพศแม่อย่าเข้าใจผิด ฉันรู้สังขารเป็นของไม่เที่ยง ประกอบขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ แม้แต่ร่างกายของฉันเอง ก็เห็นว่าไม่สวยไม่งาม แล้วจะเห็นร่างกายคนอื่นสวยงามไปได้อย่างไร มารดาถามว่า งั้นอะไรล่ะที่เห็นว่าสวยว่างาม หลวงปู่จวนสมัยเป็นฆราวาสตอบว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกที่เรียกว่าสวยงาม ฉันถึงได้เบื่อหน่ายในความเป็นมนุษย์ ต้องการสละเพศฆราวาส ออกบวชเพื่อบำเพ็ญตบะธรรม หาหนทางไปเสียให้พ้นจากขันธ์ห้า อันมีสังขารร่างกายเป็นต้น ทางที่จะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้ก็คือ มรรคผลนิพพาน เพราะเป็นหนทางไปสู่ความเกษมสุขอย่างแท้จริง เพียรอธิบายให้มารดาฟัง โดยยกเหตุผลทางพระศาสนาขึ้นมากล่าวหลายอย่าง สรุปว่า ถ้าบุพการีคนใดกีดขวางลูกชายมิให้อุปสมบทเป็นพระแล้วล่ะก็ วันใดละสังขารจากชาตินี้ จะไม่มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในการข้างหน้าอีกด้วย มารดากับญาติพี่น้องได้ยินเช่นนั้นก็รักตัวกลัวเป็นบาปเป็นกรรม หมดโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าสิ้นกาลนาน จึงล้มโครงการแต่งงานกับลูกสาวของกำนันเนา ยกมืออนุโมทนาสาธุการ ยินยอมให้ท่านออกบวชสมดั่งความประสงค์ หลวงปู่จวน กุลเชฏโฐ ได้อุปสมบทบวชครั้งที่สองทางฝ่ายธรรมยุทธนิกาย สมความตั้งใจณสำนักวัดสำราญวิเวก